สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีกุมภ์ ลัคนากุมภ์นะคะ ประจำช่วงวันที่ 15-31 ธันวาคมนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตกนะคะ สามารถดูได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะ ช่องนี้นะคะ งดทำราศีมีนไป ช่วงหนึ่งแล้วนะ เพราะว่ามันไม่มีคนดูอะค่ะ คือเคยทำมาก่อนหน้านี้แล้ว ลองดูอ๋อโอเคมันก็มี แล้วสักพักนึงมันก็หายไปเหมือนเดิมนะคะ ก็เลยรู้สึกว่ามันเหนื่อยอะนึกออกไหมการทำคลิปครั้งหนึ่งอะค่ะ มันเสียพลังงาน เป็นพลังงานข้างในลึกๆนะ มันไม่ใช่เหมือนทำงานออฟฟิศทั่วไปอะมันเหนื่อยคนละแบบค่ะ เพราะว่ามันต้องใช้จิตสมาธิอะไรเยอะ นะคะ หลายๆอย่างเนาะ ก็ ทำไปไม่มีมัน ก็เสียใจอะเสียใจเข้าใจไหม โอเค เรามาดูคนโสดกุมภ์กันเลยนะคะ คนโสดชาวกุมภ์ ความรักจะเป็นอย่างไร โอ้10 เหรียญนะคะ The Sun ว้าย ได้ผัวใหม่ ได้เมียใหม่ แต่ลำบากนิดนึงนะคะ คุณจะได้แฟนใหม่ คุณจะได้คนรักคนใหม่นะคะ เป็นช่วงเวลาดีๆ แต่มันอาจจะมีอุปสรรคสักเล็กน้อย 5 ไม้เท้านะคะ อาจจะเป็นเรื่องปากเสียงหรือคนรอบข้างเนี่ยแหละ หรือคนรอบตัวเรารู้สึกว่า มันยังไม่โอเคหรือเปล่ากับคนใหม่ที่เข้ามา แต่ตัวคุณอะโอเคนะ คุณจะตัดสินใจคุยกับคนคนนี้แหละ คุณจะตัดสินใจเริ่มกับคนคนนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูฝั่งคนคนนี้กันบ้างว่าเขาเป็นคนยังไง ขอดูสถานการณ์ของเขาหน่อยค่ะ The World King of Swords โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ไม่แย่ ไม่แย่ คนคนนี้นะคะ เป็นชาวธาตุลมเด้อ ธาตุลมนะคะ ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ กุมเมถุนหรือตุลนะคะ เขาเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องความรักเหมือนกันนะ เขาก็พยายามทำเต็มที่หรือตามจีบคุณเต็มที่เหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่าบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างใจเขาเท่าไหร่ คืออย่างที่บอก ห้าไม้เท้าอาจจะมีคนรอบข้างหรืออะไรอย่างเงี้ย ที่แบบไม่สนับสนุนไม่โอเคระหว่างที่คุณจะเปิดใจให้คนคนนี้ แต่คนคนนี้ก็ไม่ได้จะแบบว่า ไม่ได้จะ give up ไม่ได้จะไป fight หรือว่าทำนิสัยไม่ดีอะไรนะ คือเขาก็ปลงอ่ะปล่อยให้มันเป็นแล้วแต่เขาจะรู้สึกหรือเขาจะคิดแล้วกันอะไรประมาณเนี้ยนะคะ8ดาบ เขาก็เนี่ย8ดาบมากับ8เหรียญเขาก็พยายามเต็มที่นะในทุกๆความสัมพันธ์น่ะ ถึงแม้ว่า เขาจะเป็นคนคิดมากก็ตาม แต่เขาไม่อยากให้คุณรู้สึกแย่ไปกับเขา หรือว่าต้องมาเป็นห่วงหรือว่าต้องแบบ ต้องมาแบบว่าคิดมากไปกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ คือส่วนตัวเขาเขาเป็นคนคิดมากไง นะคะ แต่เขาคือทำอะไรก็คือทำสุดนะคะ จริงใจก็คือจริงใจสุด ทีนี้เรามาดูความรู้สึกเขา เขารู้สึกยังไงกับคุณ กุมจะมีแฟนใหม่ เขารู้สึกยังไงกับคุณ 7เหรียญเขาอยากรู้จักคุณไปเรื่อยๆ คุณเป็นเหมือนแบบ ถ้าคุณเป็นแบบผู้หญิงก็คือเป็นผู้หญิงที่ perfect สำหรับเขา ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณก็เป็นผู้ชายที่อบอุ่น perfect เป็นแบบสามีแห่งชาติอะไรประมาณนั้นสำหรับเขาอะนะ แต่มีไพ่ Death and Rebirth มา Temperance 8ไม้เท้า อาจจะเป็นเรื่องเก่าๆ เรื่องราวของคนเก่าๆที่อาจจะกลับเข้ามาอีก ก็เป็นไปได้ หรือเขากลัวว่า มันจะจบแบบเดิม ดังนั้นเขาจะพยายามไปแบบ step by step ทีละนิดทีละหน่อย ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ ถึงแม้ว่า8ไม้เท้าเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบรวดเร็วก็ตาม แต่เขาจะพยายาม control มันให้ดีนะคะ เนี่ย สี่ไม้เท้าร่วงคือเขาโอเคที่จะคบ commitment แล้วเขาก็จริงจัง เขามองคุณยังไง คุณน่ะ เขามองว่าคุณมีกำแพงอะไรบางอย่าง แม่เขารับรู้ เขาก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เขาจะต้องไขคดี Ace of Swords อะค่ะ เป็นสิ่งที่เขาจะต้องคิดให้ออก และต้องรู้คำตอบให้ได้ว่ามันคืออะไร ที่คุณมีกำแพงอยู่นั่นคือบาดแผลเก่าๆหรือเปล่า หรือเป็นอะไรกันแน่นะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา Justice คุณชอบเขานะ อุ้ย Lovers คุณก็รักเขานะ แต่คุณก็ไม่ค่อยมั่นใจ ในความรักนี้เท่าไหร่ แต่ก็ ถ้าเสี่ยงก็คือเสี่ยงก็ลอง ก็เต็มที่อ่ะ9ถ้วยก็เถอะ เขาอยากบอกอะไรคุณ เก้าดาบ Queen of Wands Knight of Cups Devil อุ้ยเจ็ดถ้วย เขาบอกว่า เขาอะรักใครรักจริงนะ แต่ว่ากลัวอยู่อย่างหนึ่ง เขากลัวว่าคุณไอ้กำแพงที่คุณมีอะมันคือตัวเลือกหรือเปล่า คุณมีตัวเลือกหรือเปล่ามากกว่าหนึ่งคนหรือเปล่า เขาไม่อยากเป็นอย่างนั้น เขาไม่อยากที่จะต้องเจออะไรแบบนั้น นะคะ เขาคุยกับคุณคนเดียวใช่ไหม เพื่อความชัวร์เดี๋ยวไม่ใช่ว่าไปลงโป๊ะเอาที่ตัวเขาเองว่ามีตัวเลือกเนี่ยไม่ได้เลย ก็ไม่นะ ก็ไม่นะ ไม่มีใครพิเศษ ก็คือคุยไปเรื่อยๆ แต่เขารู้สึกดีกับคุณมากกว่าชาวบ้านเขาแค่นั้นเองนะคะ โอเค ต่อไปเรามาดูบทสรุปกัน บทสรุปคนโสดนะคะ บทสรุปคนโสด 2ไม้เท้านะคะ Knight of Cups Knight of Pentacles มีคนเข้ามาแน่ๆกลุ่มอะยังไงก็คือมีเข้ามานึกออกปะนะคะ แล้วดูเหมือนว่า ส่งท้ายปีนี้นะคะ คุณจะไม่ alone หรือ lonely นะคะ แต่ว่าคุณกับเขาอาจจะอยู่คนละทิศคนละทางหรือรู้จักกันผ่านทางโซเชียล นะคะ อยู่ไกลกัน 6ถ้วย เป็นไปได้คนคนนั้นอาจจะรู้สึกอาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่มีเกณฑ์ว่าจะมีคนเก่า วนกลับมา แล้วมันทำให้คุณชั่งใจ ว่าคุณจะยังไง จากคนใหม่หรือจากคนเก่าหรือจะยังไงกับใจตัวเองดีนะคะ เซมซี แค่ความเหงา คิดถึงแต่ทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ไง อยู่ไกลกันแอบรัก บางคนเป็นฟีลแอบรัก ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ใช้เวลาหรือได้คุยกันมากขึ้นนะคะ ไปค่ะ What waiting for มันคือความพร้อมมาก คือเป็นอะไรที่แบบคุ้มกับการรอคอยมาก ถ้าคุณโสดมายาวนานกว่าหลายเดือนหรือเป็นปีเนี่ย มันคุ้มที่คุณจะรอ เพราะคุณจะได้เจอ this could be the one คุณจะได้เจอคนที่ใช่ นะคะ คุณจะได้เจอคนที่ใช่ และคุณก็คู่ควรที่จะได้รับความรักนั้นด้วยเช่นเดียวกัน Perfect ค่ะ โอเค คนโสดประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ โอเค ต่อไปคนมีคู่นะคะ คนมีคู่ สถานการณ์ความสัมพันธ์กลุ่มมีคู่เป็นยังไงบ้างนะคะ 6เหรียญไม่ค่อยมีเวลาให้กันเลย คุณต้องการให้มีเวลาให้กันมากกว่านี้นะคะ มีความรู้สึกดีๆมากกว่านี้ อยากใช้เวลากับเขา อยากที่จะจูจีจุกจิกจุกจิกกันนะคะ แต่ว่าดูเหมือนกับว่าปัญหาเนี่ยจะเป็นเรื่องงานหรืออาจจะเป็นในเรื่องของคนนอกนะคะ ทำให้ไม่ค่อยได้มีเวลาให้กันเท่าไหร่นะคะ แต่คุณเต็มที่มากให้กับคนรัก ให้กับความสัมพันธ์ จัดโน่นจัดนี่ แผนนั่นแผนนี่ ว่าจะไปตรงโน้นตรงนี้นะคะ ว่าจะมีเซอร์ไพรส์ จะแบบชุดนอนไม่ได้นอนโน่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย นะคะ ให้กับคนรัก จัดเต็มมากเลยมีแต่แบบไพ่พลังงานสีแดงๆนะคะ ความรัก อันร้อนแรง ทีนี้ตัวเขา สถานการณ์เป็นยังไง เก้าไม้เท้า Ace of Cups Magician Empress the World เขามีกำแพงความลับอะไรบางอย่างที่ไม่ต้องการให้คุณรู้ นะคะ กับตัวเขา แต่ถามว่าเขาให้ความสำคัญกับคุณไหม เขาก็ให้นะ ไม่ได้ว่าไม่ให้นะคะ The World เป็นการเริ่มอะไรสักอย่าง โปรเจกต์หรือเปล่า แต่มัน Ace of Cup นี่มันน่ากลัวอยู่นะ หมายถึงเป็น Ace of Cup อะเป็นรักของครั้งใหม่เหรอ เป็นมือที่สามเหรอหรืออะไร ดูสิ เอ้ย เจ็ดดาบ เป็นคนคุยแล้วกัน ตีว่าแบบนั้นนะคะ เป็นคนคุย ที่เขาแอบคุยอยู่ นั่นคือสิ่งที่เขาปกปิดปิดบังไม่ให้เรารู้นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูความรู้สึกเขาบ้าง คุณอะเต็มที่กับความสัมพันธ์นี้แหละ แต่ฝั่งเขาอะมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ไพ่สลับกันได้ คุณอาจจะเข้ามาซองเป็นเจ้าของ ราศีเองอาจจะไม่แม่นเลยก็ได้นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เก้าเหรียญ Hierophant เขารู้สึกว่าเขาอึดอัดอะ เขาอยากปลดปล่อยตัวเอง เขาแบบ เขาพยายามแล้วนะ ที่จะแบบ ไม่ คิดมาก ที่จะแบบว่า ที่จะไม่รู้สึกแบบอึดอัดขนาดเนี้ย เขาเหมือนพยายามปลงอะ Hierophant อะ แต่มันปลงไม่ไหวไง ทำไมถึงรู้สึกแบบนั้นน่ะ เขามีกำแพงให้เราอะ เขาไม่ให้เราเข้าไป ในโลกของเขาเหมือนอย่างที่คุณเคยเข้าไป เขารักคุณเหมือนเดิมใช่ไหม เขายังรักเราใช่ไหม Hermit อยากอยู่คนเดียว อุ้ย ทำไมอย่างนี้อ่ะ ทำไมทำตัวแบบนี้ เขาแบบถามว่ารักไหมมันน้อยแล้วอะ ความรักที่มีมันน้อยอะ เหมือนเขาไม่ค่อยมีความสุขอะ เขาเต็มไปด้วยความอึดอัด แล้วเขารู้สึกว่าเขามีความสุขมากกว่าเวลาที่เขาได้ใช้ชีวิตอยู่คนเดียว แล้วเขามองคุณยังไงอะ เขาจะยังไงกับคุณ นี่มองว่าเป็นข้ออ้างมากกว่านะ เขาจะยังไงคะ Queen of Cups 6ดาบ High Priestess เขามีความลับ เขาอยากรู้สึกว่า เราห่างกันสักนิดนึงได้ไหมอะไรประมาณเนี้ย แต่ไม่ได้เลิกนะ คือห่างกันสักหน่อย เพราะเขามีความลับบางอย่าง แล้วเขาพยายามทำตัวให้ตัวเองเหมือนโสด แบบพลิ้ว ตัวปลิว เพราะเขารู้สึกเขาสบายใจมากกว่าในแบบนั้น ถ้าให้คุณพยายามเต็มที่ให้กับเขามากเลยอะ แต่นี่คือสิ่งที่เขาตอบแทน ซึ่งมันไม่แฟร์ คุณรู้สึกยังไง เจ็ดถ้วย คุณคิดมาก คุณเจ็บปวด คุณหดหู่ คุณผิดหวังในตัวเขา คุณอยากทำอะไรสักอย่าง แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ทำได้แค่คิด ทำได้แค่ เหมือนต้องยอมรับกับสิ่งนั้น ยอมรับมันอะไรอย่างเงี้ย นะคะ บทสรุป ไม่ค่อย work เลยเว้ย ทำไมอ่ะ ขึ้นมาซะดีดีแล้วอ่ะ บทสรุปนะคะ คนมีคู่ชาวกุมนะ ไม่ต้องน้อยใจไปนะคะ ถ้ามันไม่โอเคก็ ทำบุญ ให้ตัวเองเยอะๆ ให้ตัวเองได้มีพลัง ได้มีกำลัง ต่อสู้กับคนที่ เขาคิดไม่ดีกับเรานะคะ Nine of Cups ค่ะ สี่ถ้วย เอาจริงนะ ตัวคุณก็มีคนเข้ามานะ แต่คุณไม่เอา เห็นไหม สี่ถ้วย คือคุณปฏิเสธ เพราะคุณรักของคุณจริงๆ คุณหันหลังให้ความรักทั้งหมดเลย เพราะว่าคุณรักเขามาก เนี่ย คุณให้ความสัมพันธ์กับคนรักของคุณ แต่ถึงแม้ว่าคุณจะดู แข็งไปสักนิด ดู จืดชืด หรืออาจจะดูแบบว่า ดูนิ่งไปอ่ะ แต่จริงๆแล้วข้างในคุณรักเขามาก เซียมซีค่ะ ขอโทษจริงๆ ลองคุย ฮะ ขอโทษ จริงๆ เพราะแค่ลองคุยเนี่ยนะ ไปลองคุยไม่ต้องลองหรอก มาลองกับเนี่ย คนรักของตัวเองดีกว่าไหม ไปคุยทำไมคนนอก แอบรัก เอาความรักกลับมาให้ตัวเองนะคะ ชาวกุมภ์ หรือไพ่อาจจะสลับกันก็ตาม Romantic Feeling Chemistry นะคะ Reconciliation ยังไงก็ตามเขาก็ยังตัดคุณไม่ได้หรอก ต่อให้เลิกไปใน 15 วันนี้ สมมุติเลิกวันนี้ เดี๋ยว 2-3 วันเขาก็กลับมาง้อคุณอยู่ดีนะคะ เพราะเขาเอาจริงๆแล้วระหว่างคุณกับเขามันยังมี chemistry ที่ strong together ด้วยกันนะคะ แล้วก็มี romantic feeling ด้วยกัน มันยังไม่ขาดกันง่ายๆเนาะ โอเคนะคะ ก็คนมีคู่ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ Ace of Wands The Fool มันก็ยังไม่ชัดเจนแถมมีคนใหม่เข้ามาอีกนะคะ 10 ดาบ 7 แผลมันยังไม่หายดีนะคะ คุณจะได้รับโอกาสนั้นมากกว่า1คนนะคะ ทั้งความรัก มันจะเสริมไปด้วยอะเรื่องเงินเรื่องงานอะไรด้วยนะคะ ความรู้สึกของคุณก็จะดีขึ้น แต่ว่ามันยังขึ้น10ดาบอยู่ แปลว่าแผลเก่าของคุณยังไม่หาย ยังอยู่ในช่วงของการ healing นะคะ หรืออาจจะเป็นรักใหม่นี่แหละ อาจจะเข้ามาช่วย healing ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นนะคะ ขอดูรักใหม่ของคุณหน่อยค่ะ เขายังไงกับคุณ 4ถ้วย Hermit 2ถ้วย Strength เขารู้สึกดีกับคุณ แต่ไม่ใช่แค่คุณ แต่เหมือนเขาอะยังสับสนกับความรู้สึกของตัวเอง เขาน่าจะมีคนคุยอยู่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นบางครั้งบางทีเนี่ย ที่คุณเข้าหาเขาเนี่ย เขาก็จะดูเฉยชา เขาจะดูเพิกเฉยในบางครั้งบางที แล้วมันทำให้คุณเจ็บ คุณรู้สึกเหมือนรักเก่าที่ผ่านมา เหมือนบางคนในที่เนี้ย เพิ่งจะเลิกลา แล้วก็มาเจอกับคนใหม่ที่อยู่คุยกันแบบไม่ชัดเจนอยู่ ตัวเขามีโลกของเขา โลกส่วนตัวค่อนข้างสูงนะคะ เขามีคนที่เขารัก แน่ๆแหละ 1คน แต่เขายังไม่ชัวร์ว่าเขารักใครกันแน่ นึกออกปะ มีคนที่รัก แต่ยังงงๆกับตัวเองอะยังสับสนกับตัวเองเบาๆอะว่า ตกลงฉันรักนายกหรือฉันรักนายขอกันแน่ อะไรอย่างเงี้ยนะ ทีนี้เรามาดูเจาะลึกความรู้สึกของเขาดีกว่า ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ เขารักคุณหรือเปล่าคะ เขาชอบคุณแค่ไหน Page of Cups 3ถ้วย โอ้ย 6ถ้วย คนคนนี้ <sighs> มันจะทิ้งเราไป เขาจะทิ้งคุณไปนะคะ แล้วเขาก็จะกลับมา เพื่อที่จะคอมมิตเมนต์กับคุณ หรือคนคนนี้เคยอยู่ในชีวิตคุณมาแล้ว แล้วเขากำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะขอคืนดี แล้วก็ขอคบอย่างจริงจัง แล้วเขามองคุณยังไง King of Wands Magician 2ไม้เท้า Knight of Pentacles เขามองว่า จริงๆอะคุณเป็นคนเก่งสำหรับเขา เป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถเยอะแยะมากมาย แล้วเขาก็ชอบคุณนะ แต่ยังไม่ถึงขั้นรักอะ เพราะว่ามันเป็น Pentacles มันเป็นเหรียญ ไม่ใช่ถ้วยนะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา เหมือนรักใหม่มันจะทำให้เจ็บได้ไง งงมาก รักเก่ากลับมานี่ไง Death and Rebirth นะคะ แล้วก็10ดาบ รักเก่าจะวนกลับมาหาคุณค่ะ แล้วมาทำให้คุณงงกับความสัมพันธ์อีกรอบ ว่าเธอจะเอายังไง เธอกลับมา กลับมาแล้วนี่แค่คือกลับมาหรือว่ากลับมาคบหรือยังไงนะคะ เขากลับมาคบไหมอะ 2ดาบ ไม่ชัวร์ เหมือนจะคบ แต่ยังไม่แน่ใจ ก็ยังคิดเยอะอีก มันทำให้คุณเสียเวลาเปล่า แทนที่จะได้เจอกับคนใหม่ที่เขาพร้อมจะคอมมิตเมนต์กับเรา ให้โอกาสคนใหม่ๆดีกว่า แต่คนนี้ก็จะมาแบบวอแวร์บ้างอะไรบ้างนิดนึงนะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาอ่ะ 7ดาบ ยังส่องอยู่นะ ยังส่องเขาอยู่ แต่ทำอะไรไม่ได้ แล้วแต่ที่มันจะเป็น ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนี่มันค่อนข้างซับซ้อนมากเลยสำหรับของชาวกุมอะนะ ทั้งคนใหม่บวกกับคนเก่าที่เคยเลิกไปแล้วแล้วกลับเข้ามาในชีวิตอีกรอบนึงกลายเป็นความรักครั้งใหม่อีก แต่ก็ยังไม่ชัดเจน แล้วมันก็เหมือนไปตอกย้ำนะคะ ความรู้สึกแผลของคุณเข้าไปอีกรอบนึงนะคะ เหมือนคูณ2งั้นคุณจะต้องตั้งการ์ดให้ตัวเองนิดนึงนะ ตั้งกำแพงให้ตัวเองสักนิดนึงนะคะ เพื่อความปลอดภัย แล้วคุณจะไม่เจ็บอีกรอบ บทสรุปนะคะ 2เหรียญอะ 3เหรียญ 9ดาบนะอะยังคิดเรื่องคนเก่าๆหรือว่ารู้สึกไม่มีความสุขเกี่ยวกับความสัมพันธ์เครียดไม่สบายใจสับสน เป็นไปได้นะคะ กับคนคุยที่เข้ามา โอเคมันเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องแก้ปัญหานิดนึงนะ15วันเนี้ยนะคะคืนดีกันนะเห็นไหม ไอ้คนเก่านั่นแหละมันจะวนกลับมา ขอเริ่มใหม่ แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่า งงๆกับความสัมพันธ์เพราะเขายังให้ ความ ชัดเจนไม่ได้ขอใจเธอได้ไหม ว่าสั้น รักตัวเองเห็นไหม รักตัวเองนะคะ รักตัวเองให้มากๆก่อนที่จะไปรักเขานะเราจะได้ไม่ต้องเจ็บเหมือนเดิม ไม่ต้องเจ็บกว่าเดิมอีกอะ Keep an open mind เปิดใจนะคะว่าเราจะมีโอกาสได้เจอกับความรักใหม่ๆอีกนะคะ แล้วก็ release your ex เอาความรู้สึก หรือคนเก่าเนี่ยออกไปเถอะ เปิดใจให้คนใหม่ที่ดีกว่าเข้ามาจะดีที่สุดนะคะ โอเค คลิปของชาวกุมภ์ก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ